สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะพี่นะ อิสระพระทั่วทิศนะพี่นะ ใน อี พี ที่สามสิบเอ็ดเนาะพี่เนาะ องค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่นะวันนี้เนาะหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่ เอาของเก่ามาโละด้วยนะพี่นะ เป็นบางองค์เนาะพี่เนาะ มีของใหม่เยอะแยะเลยนะพี่ วันนี้จัดไปเลยองค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการ ใครชอบนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะพี่นะ อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะพี่ องค์ละหนึ่งร้อยค่าจะส่งทุกบ้านเลยนะพี่ มาเหมาเลยห้าสิบบาท ส่วนอันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อน้องนะพี่นะ อิสระพระทั่วทิศนะพี่ สนใจโทร ศูนย์หกสาม สามหนึ่งห้า เจ็ดสองห้าสอง นะครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์เดียวกันเลยนะพี่นะ อ่า เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเนาะพี่เนาะ เรามารับชมกันองค์ที่หนึ่งเลยนะพี่นะ <coughs> องค์ที่หนึ่งนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนาะ นี่นะครับ รายการที่หนึ่ง ด้านหลังนะครับพี่ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่ง อ่ะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองเป็นชินราชนะพี่นะ เป็นชินราชนะพี่ อินโดจีนนะพี่นะ รายการที่สองนะครับ อ่า เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะ รายการที่สาม รายการที่สามนะครับ นี่ หลวงพ่อเงินนะพี่นะ วัดบางคลานจอบนะครับ หลวงพ่อเงิน รายการที่สามนะพี่นะ อ่า เรามาชมองค์ต่อไป รายการที่สี่ พระปิดตานะพี่นะ พระปิดตารายการที่สี่ หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ รายการที่สี่นะครับ ย้ำนะพี่ อี พี นี้หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่นะ จัดหนักให้พี่เลย อ่า เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะ รายการที่ห้า หลวงปู่สุขนะพี่นะ เหรียญเล็กนะพี่ องค์ไม่ได้ใหญ่นะพี่นะ นี่ประมาณนิ้วนึง นี่นะครับ หลวงปู่สุขนะพี่นะ รายการที่ห้านะพี่นะ อ่า มาชมกันต่อไปรายการที่หก รายการที่หกนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่นะ อ่า ด้านหลังนะครับ อ่า เรามาชมกันต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะพี่นะ เป็นหลวงปู่สุข นี่นะครับ ด้านหลังนะ อ่ะเรามาชมมังต่อไปนะครับรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นะ มีของเก่าอยู่นิดหน่อยนะพี่นะแล้วก็ที่เหลือของใหม่หมดเลยเนาะ รายการที่แปดนะพี่นะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะพี่ อี พี นี้ อ่ะเราไปชมมังต่อไปรายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ด้านหลังนะครับ อ่ะเราไปชมมังต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นพระกิ่งนะพี่นะหลวงปู่ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อพ่อทิมนะพี่นะหลวงปู่ทิม นี่ครับ รายการที่สิบไปพร้อมกล่องอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ หนึ่งร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบอ่ะเรามาชมมังต่อไปรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมมังต่อไปเนาะพี่เนาะรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเป็นยักษ์นะพี่นะ อ่าด้านหลังนะครับ อ่าเราไปชมมังต่อไปรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะพี่นะนี่นะครับ อันนี้ไม่ทราบนะพี่ว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะพี่นะรายการที่สิบสาม ด้านหลังนะครับ อ่ะเรามาชมมังต่อไปนะพี่รายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่ ด้านหลังนะครับ อ่ะเรามาชมมังต่อไปนะพี่นะรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะพี่นะหน้ากากสีทอง ด้านหลังนะครับ อ่ะเรามาชมมังต่อไปนะพี่รายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนะครับเป็นพระรอดนะพี่นะ <coughs> เป็นพระรอดนะพี่นะรายการที่สิบหก ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมมังต่อไปรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเป็นอาจารย์เปิงนะพี่นะ อี พี นี้จะลงสายหน่อยนะพี่เนาะน้องเพิ่งกลับมานะพี่นะทำธุระมานะพี่สายหน่อยวันนี้ลงสายหน่อย นี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ อ่ะเรามาชมมังต่อไปรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะพี่เป็นเหรียญอาจารย์นำ นี่นะครับเหรียญอาจารย์นำ วัดดอนศาลานะพี่นะเหรียญอาจารย์นำรายการที่สิบแปด ด้านหลังนะครับ อ่าเราไปชมบ้างต่อไปนะพี่รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ พิมพ์นิยม อ่าด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมบ้างต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกล ด้านหลังนะพี่นะ อ่ารายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นแหวนหลวงปู่ทวดนะพี่นะ นี่นะครับ เป็นแหวนหลวงปู่ทวดนะพี่เนาะ อ่าเหรียญอ่าแหวนใหญ่อยู่นะพี่นะ นี่นะครับไซส์มาตรฐานเลยนะพี่นะ ใส่นิ้วชี้ได้นิ้วนิ้วชี้ได้เลยเนาะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะพี่นะห่วงเชื่อมนะครับเหรียญลงดำ ด้านหลังนะครับรายการที่ยี่สิบสอง อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงปู่หมุน นี่นะครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่รายการที่ยี่สิบสาม ย้ำนะพี่วันนี้องค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยเนาะ มีของเก่าด้วยนะพี่เอาของเก่ามาโละด้วยนิดหน่อยเนาะพี่เนาะ อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะนี่นะครับเหรียญอาจารย์แสง ด้านหลังนะครับ อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะครับพี่เอาเป็นอันนี้ดีกว่า นี่นะครับรายการที่ยี่สิบห้า เหรียญหลวงพ่อรวยลงยานะพี่นะ ภาษาทิโกรนะครับรายการที่ยี่สิบห้า อ่าด้านหลังไปเรามาชมองต่อไปรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะพี่นะวัดท่ากระบือ นี่นะครับด้านหลังเนาะ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะไปไว้หน่อยนะพี่มีหลายรายการมาก รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะหลวงพ่อพอดีนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพอดีรายการที่ยี่สิบแปด ด้านหลังนะครับ เรามาชมองต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังนะพี่นะเกาะพะงัน รายการที่ยี่สิบเก้า อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะพี่นะอันนี้เป็นรูปหล่อนะพี่นะหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบเนาะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับพี่ อ่ะเรามาชมองต่อไปเนาะพี่เนาะรายการที่ สามสิบเอ็ดกันเลย รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นะพิมพ์ใหญ่ เป็นเหรียญใหญ่นะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปนะพี่นะรายการที่สามสิบสอง รายการที่สามสิบสองนะครับพี่เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อสุดไหมพี่ อ่าหลวงพ่อสุดนะพี่นะ วัดกาหลงนะครับ นี่นะพี่นะสวยๆเลยเนาะพี่เนาะ อ่าเรามาชมกันต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามเป็นพระปากน้ำนะพี่สมเด็จพิมพ์ปากน้ำนะครับผม ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบสี่ รายการที่สามสิบสี่เป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะหนุมานแบกแท่น นี่นะครับสวยเลยนะพี่นะพิมพ์ ด้านหลังนะครับรายการที่สามสิบสี่ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบห้า รายการที่สามสิบห้าพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษม ด้านหลังนะครับพี่ อ่าเราไปชมกันต่อไปนะพี่รายการที่สามสิบเจ็ด รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปในรายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบแปดเป็นพระกล่องนะพี่นะหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะครับเหรียญเสมาแปดรอบนะพี่เนาะหลวงปู่ทิมนะครับไปพร้อมกล่องนี้เลยนะ เอาไปร้อยเดียวพอนะพี่นะโละเลยนะพี่ อ่าเรามาชมองต่อไปนะพี่นะ รายการที่สามสิบเก้า รายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม ด้านหลังนะครับพี่ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบ รายการที่สี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจาด ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการที่สี่สิบเอ็ดนะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผม ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสอง รายการที่สี่สิบสองนะพี่นะนี่นะอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรน้องไม่ทราบนะ ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปในรายการที่สี่สิบสาม อ่ารายการที่สี่สิบสามนะพี่นะเป็นนี่นะครับ อันนี้ไม่ทราบนะพี่ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบสี่กันเลยรายการที่สี่สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะพี่นะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะพี่รายการที่สี่สิบสี่ ย้ำนะพี่นะ อี พี นี้หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยเนาะ อ่าใครได้ใครไวใครได้นะพี่นะ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบห้า รายการที่สี่สิบห้าลีลาเม็ดขนุน ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมองต่อไปรายการที่สี่สิบหก เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เหรียญหล่อโบราณนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อเลยนะพี่นะ อ่าด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด รายการที่สี่สิบเจ็ดอันนี้น้องไม่ทราบนะพี่เป็นนางนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นของวัดไหนนะพี่นะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะพี่นะ อ่า ข้างหลังเรียบๆไปเลยนะพี่เนาะ อ่าเรามาชมกันต่อไปเนาะพี่เนาะรายการที่สี่สิบแปด รายการที่สี่สิบแปดนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะเหรียญกลมหลวงพ่อกันห่วงเชื่อม รายการที่สี่สิบแปดนะพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่สี่สิบเก้า รายการที่สี่สิบเก้านะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะพี่ รายการที่สี่สิบเก้าด้านหลังนะครับ สองห้าหนึ่งศูนย์เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะพี่นะรายการที่สี่สิบเก้า อ่ะเรามาชมกันต่อไปรายการที่ห้าสิบ รายการที่ห้าสิบ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่นะ ด้านหลังนะครับ อ่ะเรามาชมกันต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะพี่เอาไปคู่กันเลยเนาะพี่เนาะนี่นะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะพี่ เหมือนกันเลยนะพี่นะเอาไปหนึ่งร้อยบาทรายการที่ห้าสิบเอ็ดเนาะ นี่นะครับ อ่า เอาไปสององค์เลยรายการที่ห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยบาทแต่มันเป็นองค์เล็กนะพี่นะนี่นะครับ ใครชอบเอาไปได้เลยนะรายการที่ห้าสิบเอ็ด อ่ะเรามาชมองต่อไปรายการที่ห้าสิบสองจอบเล็กหลวงพ่อเงิน ด้านหลังนะครับ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม รายการที่ห้าสิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียว เหมือนมีคนเคยสั่งน้องไว้นะหลวงพ่อท่านเขียวแต่น้องจำไม่ได้นะพี่นะ อ่าเรามาชมกันต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ รายการที่ห้าสิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อแซมนะพี่นะ เป็นเม็ดแตงนะพี่นะรายการที่ห้าสิบสี่ นี่นะครับอ่าเอาไปคู่กันนี้เลยดีกว่าเหรียญหลวงพ่อกันนะ รายการที่ห้าสิบสี่เอาไปคู่กันเลยหนึ่งร้อยบาท นี่นะพี่นะ เอาไปคู่กันเลยรายการที่ห้าสิบสี่เนาะ อ่านี่นะครับ เราไปชมองค์ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้า รายการที่ห้าสิบห้านะพี่นะนี่ เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาท ลดกระหน่ำ summer sale นะพี่นะจัดโปรไปเลยนะพี่ ไม่ออกขายขายไม่ออกนะพี่นะองค์นี้ มีคนตีกลับมา อ่าน้องจัดไปเลยร้อยหนึ่ง อ่ะเรามาชมองค์ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่ห้าสิบห้าเอาไปเลย หนึ่งร้อยบาทสามองค์จุกๆไปเลย นี่นะพี่นะหลวงปู่ทิม อ่า ไม่รับตีกลับเอาไปเลยพี่ ใครอยากได้เอาไปเลยนะพี่นะ นี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะพี่สามรายการนี้เลยเนาะพี่เนาะ หนึ่งร้อยบาท เขาไม่รับน้องขายเอง นี่นะ อ่าสำหรับวันนี้น้องก็ไล่ครบหมดทุกรายการแล้วเนาะพี่เนาะ องค์สุดท้ายรายการที่ห้าสิบหกนะพี่ใครสนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาช่องทางนี้ได้เลยนะพี่นะอิสระพระทั่วทิศสนใจโทรศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า สองนะพี่นะ องค์ละหนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยค่าจัดส่งห้าสิบนะพี่นะใน อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะเอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทเนาะช่องทางนี้เลยนะ สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะนี่นะครับที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ